บอกเปิดได้ได้กี่รอบแล้ว
ตัวละครั้ง
ลง
สวัสดีครับ วันนี้
เริ่มหลัง
เรามาเล่น ไอ เอส กันเปิดได้เทละครั้งต่อตัว
หยุดเราเลย
โอเค
เริ่มหลังหน้านี่
แต่ถ้าเปลี่ยนสถานะจากมอนเป็นไอเทมก็
ได้
ได้หนึ่งครั้งเหมือนเดิมอ่ะ
ได้อีกรอบ
นายจ่ายอย่างนั้นเหรอ
อืม
เออ
ฉันขอจั่วการ์ด
โอ้โห
อ้าว
หนึ่ง
ไอ เอส ไม่ได้เริ่มก่อน
โตได้มันคอไปแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่านะ
<laughs>
No
ตายสัตว์นั่นแหละ
No
เน่อนี่
แป๊บหนึ่งนะคิดแป๊บหนึ่ง
ผ่านผ่านผ่าน
รอฉันไม่สามารถจั่วได้แล้ว
ชาร์จแอนด์ดรอ
ไม่ได้ห้ามแต่จะบังคับจั่ว
ฉันขอคิดก่อนนะ
ลง บัดดี้คอฟรีมาแก้ฮิวหนึ่งจากนั้น
ใจเย็น
เทคลงมาจั่วหนึ่งมีมังกรมิติใบอื่นบนสนาม
เดินเลย
ลงอีกใบจั่วอีกใบ
อืมทำลายสารทุหรือเปล่าเนาะ
อืม คิดแบบน่าสนใจ
ไม่ใช่นะ
กดเทคเลยดีกว่าเทคของโอดิโอ
เออจะตายแล้ว โอกาสแล้ว
กินหนึ่ง
โอเค
เจ็บสองเซิร์ช
ทำให้ตายยังไงสุดยอด ซื้อโย่ยซื้อโย่ย
หาหาตีได้ ดีบอทีก้าอย่างนั้นเหรอ
ลงหลุม
ไอเทม
ครับ
เลย
เชิญจ่ายห้าไม่ใช่เหรอ
มีข้อ
ก็
อ่า มีใบไหนจั่วได้ไหมนะ
เข้า
เต็มมือ
ยิงหนึ่ง
ทำลายทิ้ง
ยีไดโนเสาร์กับใบจั่ว
ใบนี้ครับ
ปะทะ
ฉันเลย
ผ่านมา
ฮิวหนึ่ง
แอล
จั่วสอง จากนั้นเทคอาโกเนีย
วีโวที่เก้าเกิน
ทิ้งมือหนึ่ง
วีโวที่เก้ากูไปแล้ว
ทิ้ง มังกรมิติหนึ่งใบ เปิดสี่ หนึ่ง
เมื่อมีการขึ้นมือทิ้งมือหนึ่ง
สอง สาม
อะไรเมื่อมีการไดขึ้นมือ
สี่
แต่เทคอะที่ไม่ใช่ตอนเต็มอะ
ขึ้นมือสองใบ ที่เหลือไปเกต
ทิ้งมือหนึ่ง
ได้
จากนั้นจ่ายสองเกต
มันต้องไอ้นี่วะจะเข้าเต็ม
ได้หนึ่งนะ
ลดเลือดสอง
จ่ายคอร์ส
จั่วสอง
กลายเป็นคอร์สห้า
ทำซิล
แต่ถ้าจ่ายคอร์สดั้งเดิมจะมีเทคเพิ่มแป๊บ
เชิญเลย
ใช่
นึงเมื่อกี้มันหยิบไดโนเสาร์ขึ้นมือฉันเห็น
ลบเลือดหนึ่ง
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
ติดอาวุธ
เตอร์เตอร์
ใจเย็นก่อนเปิดชัด
เออเออใจเย็นก่อน
เตอร์
ไล่
เปิดฉัน
ลอสตี
ค่อยๆเล่นกันไปอ่าฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
หยิบมังกรมิติหนึ่งใบขึ้นมือ
ปึ๊บ
นี่บัดดี้ไฟ
ได้สาม
เรียกอะไรเลยพี่
หยิบใบนี้
ทำลายเน็กซัส
ของ damage
ไปหนึ่งนะ
ที่มันตีทีเดียว
แล้วคอลงมาเลยจั่วหนึ่ง
หนึ่งหมื่น
อ๋อมันโดเนท
โอ้โห
ผมเคยโดนอยู่ตีทีเดียวตาย
อิระ เข้า Attack Phase ครับ
เชิญเลยครับ
อิระตีสองทีครับ เมื่อตีเปิดสามหยิบหนึ่ง
ตีหลายคีย์หนึ่ง
เลยเลย
หกเค
แต่แปดครับ
โอเคนำการ์ดหนึ่งใบจากนั้นขึ้นมือ ที่เหลือเรียงได้ไว้บนไว้ล่างเอาลง
สองเกตยิงสอง ยิงสองแล้วตามโซน
มันต้องมีอะไรแน่ๆเลย
ไม่ตาย
ตี
ไม่ตาย
ตีก็ตายนะ
ใบนี้เหรอไม่ใบนี้ดีกว่า
ชุดเดียว
แล้วก็ไว้บนครับจากนั้น
หมดละตี ออนดอ
เคาน์เตอร์ครับ แท็บลุกจั่วหนึ่ง ผ่านแล้ว
เทิร์นจัว
ได้
ไลท์มีเจ็ดสินะ
ใช่แล้วเลือดที่มีเจ็ดเท่านั้น
โลจิก้า โลจิก้า
ชัดจุ
มันเข้าแม่งยิงสองกูแน่เลย มันจะยิงสองหรือเปล่า
คือเดลต้าบาเรีย
แต่ต้องเสี่ยงกับการต้องยิงสองนะ
บัดดี้เข้า
เหิม
ปล่อยไว้ตัวหนึ่งปล่อยไว้ด้วยผ่าน ฉันเชื่อมั่นว่าฝั่งตรงข้ามไม่ต้องยิงสองเธอหน้าแน่ๆเลย
ลงครับ เอายุทโธปกรณ์จากกองจะดับเข้าโซเอาจากกอง
เธอต้องใช้เดลต้าบาเรียป่ะ เดลต้าบาเรียต้องใช้ป่ะ
อืม
ใช่เด็กต้องเป็นเด็ก
เอาโชว์
ไม่
ยุคใหม่
อืม
จะเล่นแล้วแบบไม่รู้ ถามดู
ไม่ใช่พี่
อันนี้คือคอใช่ไหม
ถ้าถ้าไม่ใส่
ใช่ครับ
นารูโฮโด
จะได้เก็บ
แล้วกดเปิร์กขอไปเกต
โอเค
แล้วก็ไรท์
ผมก็มีพออยู่แล้วหมายถึงอันนี้อันใหม่อ่ะ
โฮโฮ นารูโฮโด
เหมือนเดิมเอาอันนี้เข้าโชว์
อันใหม่ไม่ไม่ต้องอ่ะ
อืม
จั่วสอง
ถามไม่ได้เหมือนกัน
เฮ้ยเฮียโชว์มึง
สามไปยิงสาม
เอาไป
ตาย
ไปเล่นบ้านน้อง
เปิร์ก
อืม
ไปเล่นบ้านน้อง
โฮโฮ
มาเลย
ไม่อะไรนะ
การยิงสามไป
โซเยอะจริงๆ
บ้านดังนะ
เออ
แม่งวุ่นวายเลยนะ เจ็ดแปดคนนะพี่
วันนี้เลย
อี
เหมือนแบบ
หนึ่งเกต
ทำ
สเปซ
หนึ่งเลือดหนึ่งเกตหนึ่งเลือดหยิบยุทโธปกรณ์
อะไรได้อะ
บ้านปาร์ตี้เยอะ
กับไซส์สาม
ไม่คิด
จากกองขึ้นมือ
ไม่มีตัดเวท พี่ไม่มีตัดเวทเหรอ
แกแกเซ็งเลยเหรอ
ได้เลยพี่ไม่มีตัดเวทสินะ
ใช่
แต่ผมก็เริ่มเซ็ง
ฉะนั้นก็ ไซส์สาม
ฮะ
ผมก็เริ่มเซ็งละผมอยากแข่งแล้ว
ยุทโธปกรณ์งั้นเหรอ
เชื่อเลยมา ใจเป็นนักสู้
ใช่ผมอยากเดินงานแข่งแล้ว
เข้าใจได้
วันนี้ขึ้นมือ
อืม
ตัวนี้
ผมว่า
เอาไปเลย
เอาเลย
เนี่ยน่ากดทันเมื่อวาน
เปล่า
กดไม่ทัน
ห้าพัน
เมื่อกี้ไม่คิดไม่บวกพลัง
ผมเออเกิน
ห้าพัน
โน
มันห้าพันเอง
ของเกต
มันไม่มีตู้แบบครับ
เอาอันนี้ไม่บวกพลังเหรอ
ไม่มีตู้แถวบ้านเพื่อนผม
ไม่เจ็บ มึงไม่เจ็บ
เอาลงมาเอายุทโธปกรณ์
ไม่มีตู้ ไม่มีตู้ยัดเงิน
ขึ้นมือ
อืม
ก็มึงไม่เจ็บไง
ที่บอกว่าเมื่อไลฟ์ของเราคู่แข่งไม่ได้รับความเสียหายจาก
อะไรนิ้วรอเดือนหน้าแล้วพี่
อ๋อ
นี่ด้วยเหรอ
มี
อ๋อช่วงหน้า
จะบวกพลังแทน
ไอ้แดงมันเยอะกันจังวะ
ได้
นี่ใบนี้เลย
ผมกดปีนก
อืม
พลังอย่างสูงเลย
ที่ที่ผมกดก็แทบจะของกินแล้ว
ชู
ถ้าไม่เจ็ดไม่ซื้อพี่ยินไปเลยไม่ดีกว่า
เอาเลย
หมด
มาแล้วเฮีย
เห็นพี่ยินขายล่าสุดสาม
โซ
อืมทำอะไรได้บ้าง
เวพอนลิงอันนี้ถูกนำเข้าโซได้จนหนึ่ง
จะหมดไง
อืม
นี่จะซื้อจริงเหรอตอนที่มันขึ้นราคาห้าพัน
แค่นี้ แล้วก็บวก power สามพันแล้ว penetrate
จะซื้อจริงเหรอตอนขึ้นราคาห้าพัน
อืม ตีดับเบิลปะ
ห้าพัน
บวกขี
ไม่หมายถึงว่าเด็กที่มึงจะซื้อมันห้าพันแต่
มี double ตัวนี้มี double
กี่คิ
ที่พี่ยินขายล่าสุดตอนนี้มันสาม
สาม
สามคิไอ
พันไหมอะ
ไม่ของผมของสาย
ไอเทมอะ
สอง
อื่นด้วย
ไม่มีอะไรเลย
มีเพนเทตปะ
จะมาอัปเกรดเด็กนั้นด้วย
ไม่มี
โอ้นารูโฮโด
ซื้อแล้วมันจะคุ้มจริงๆ
ใช่เพราะฉันจะทำงี้นะกดเปิร์ก
ก็ตัวของดีแหละของเขาคุ้ม
นานี้
สองเกตไลท์ต่อ
ไม่แต่ว่า
โฮโฮ
โคตร
ช่วงนี้ยัง
นารูโฮโด
เปลือง
ไม่ได้แข่งผมอ่ะ
เออเออซื้อ
อืมโล่
ก็ใช่
เซิร์ช
ห้า
มีคามุยะ
เอารอยัลทีไปกินก่อน
เก่งอยู่แล้ว
เออ
หนึ่งสอง
เมเมตา
สาม
ใช่สามแล้ว <laughs> ฉันนับอยู่
ไปเล่นคามุยะไว้แล้ว
โอ้ my god
นะ
เอาคามุยะลงแข่ง
โอ้
ก็คงยะแหละ
my god
เออ วิกหน้าวิกหน้า
พี่นับอยู่พี่นับอยู่
โอ้ my god
เขาอยากเด็กเท่แหละ
อ๋อโอเคฉลาด
ขี้โกง
เอาไปนี้
อืม
ไม่ใช่พระเอกขี้โกงพี่
พลัง พลังเยอะไป
ตีห้าก็ตี ตีเจ็ดทีพ็อปแต่สองทีพ็อป
ยัสโซยิงหนึ่งเลือด
ไอ้ไอ้ที่ชื่อคอไอ้ที่นี่แม่งรุนแรงเลย
เออ เหลือหก
ยัสโซจั่ว
เมื่อ
โอเค
ไลท์จะเป็นศูนย์จากคอร์สสี่ขึ้นไป
ยัสโซจั่ว
ไม่ได้
นะ
โหโห
เป็น standby แค่สี่
แล้วก็เอ็มเบ
บวกสอง
ใบแต่
ทเทิล
คลิเพ
แม่งแบบ
โหโห
นเท
บอร์ดหนาใช่ไหม
ถ้าเอ็มเบทเทิลใช่
เวอร์แท็ก
บอร์ดหนาที่มีมือ
โดนแบงค์เทคได้ปะ
แบงค์เทคได้
รายอากาศดีรายอากาศดี
ไหม
ไอ้เหี้ยนี้ก็
นี่
ไม่ถูกทำลายความสามารถไม่ถูกยกเลิก
โกงพี่ไอ้ตัวเพิ่มมือ ตัวเชียร์แล้วเพิ่มมือ
โอ้โห
ที่มันบอกจ่ายหนึ่ง
สกิลตัวหนึ่ง
ชินิ
โชว์แล้วก็
แข็งแกร่ง
โดน
แล้ว
ครับผม
เลสได้ไหม
ยิงมือ
ได้หมดครับ
โอ้นารุโฮ
แต่ก็โกงตัวเชียร์ด้วย
มาทันแล้ว
แบทเทิลใช่ไหม นอน
โอ้ no ดีเฟนเท่าไหร่น่ะ
ดีเป็นห้าพัน
ยื้อมังกรกูอีกแล้ว
แต่ยีโนะมันเป็นผมไปด
ห้าพันงั้นเหรอ
พันสี่พัน
ูไอ้ tier list มามันอยู่
หนึ่งพันนะ
กด
ในแบบโซน meta เลยถ้าเราถ้าอยากทำมัน
เปิดทั้งคู่เลย
อืม
ไม่ใช่มันสิต้องมันนี้
กูจั่วแห่งอนาคตแก
มันก็ดูเก่ง
ญี่ปุ่นเล่นเยอะอะพี่
ตีไม่เข้าสินะ
มันทำอะไรได้นะ
อืม
Final Phase
ตัวมันถือว่าเป็น
อืม
standby ใน deck ด้วยเท่ากับ
เกต
อะไรอะลุกเหรอ
standby อีกสองใบ
ลุกไอเทม
โอ้นารุโฮ
แล้วบอร์ดมันก็หนาด้วยพี่พวกมันที่เล่น
แล้วก็เอายุทโธปกรณ์สองใบฉลับเข้าโซ
ถ้าปิดมันอะไรนะ
อืมอืมอืม
จ่ายหนึ่งยิงสามง่ายๆแต่แค่บอร์ดมันหนาเฉย
คอเท่าไหร่วะคอเหลือหกเจ็ด
เพราะว่าหนึ่งยิงสามเนี่ยแม่งจะไหวสามแพ้
ๆว่ายิงสามผมว่ามันเป็น เป็น damage ที่พอดีนะ
อืมมันมีเข้าโซ
ดีอยู่
จั่ว
ไม่แย่มาก แต่ไม่
เอลี่
ตีตีฮิตมีสกิล
งั้นยิงสองแม่งจะค่อนข้างน่าเกลียด
รีโวทิก้า
แล้วไอ้ลิง standby
กี่วะนะ
ฮิตฮิตยิงหนึ่งเกตอ่าสี่คิเพนเทต
ลิงเวลสองอ่ะความหมายบอกว่าจ่ายหนึ่งกินแม็กเพื่อลุกมัน
มี
ตี
ตอน
ดับเบิลปะ
มี
โดดมา
ยังลุกได้อยู่เนี่ย
แล้วมันทำให้แม็กอะลงหลุมได้แล้วเพื่อตียิงสอง
ก็พี่กลับเลย แล้วมันมันยังไม่ได้ดับเบิลลุก
เทคมันค่อนข้างดีเลยอะพี่
น่าเกลียดจริงๆ
เวลี่เกิด
กูนี้กูยังเป็นข้อเสียเลย
ตีฮิตยิงเกตเอาเกตหนึ่งดอก
เออกีตาร์แมน
ตีฮิตยิงเกตตีกี่ฮิ
กูจ้าแมน
ตี
รู้จักมั้ย
สี่คิเพนเทต
เชี่ยเจ็บจังวะ
เคยไปโดนตบอยู่รอบหนึ่ง เธอเดียวตายเลยไป
น้ำไม่เกินหกพัน
เจ็ดพัน
เจ็ดพัน
เชี่ยผมตอนนั้นผมเล่นอะไรไม่รู้ที่มันมี
ตีฮิตมาก่อนเออ
ติดชื่อถึงจะกาดได้
เห็น
เอื้อเอื้อเอื้อ
แต่ผมกาดมัน
เอาเกตหนึ่งใบลงดอก
ยิงสอง
พวกเคาน์เตอร์ที่มันติดชื่อกัน
กีก้า
อ๋อ เคาน์เตอร์แพทใหม่
ดับเบิลแท็ก
ยกเลิกการโจมตี
ของของนี้กระดาษ
ต้องมีชื่อ
โอ้ shit
แล้วผมโดนแค่นี้แต่ตาย
เอ็นทันเลย
เหี้ยโคตรโคตรเหี้ย
เทิร์นรอ
ไหน
ผมนึกว่าแบบมัน มันอ่อนแอนะมันจริงมันก็อ่อนแอนะพี่แต่ว่า
ตั้งรับได้ไหม
มันตัวอะไร
ชาร์จแอนด์รอ
แบ็คเซล
แต่แค่มึงสู้มันจังหวะเรา
มาช้าไป โถ่เอ้ย
สู้ตอนไม่มีเวลาหัวทิ่ม
กดเปิดไปเกต
อืม โอเคเลื่อนเหลือสองไล่ไทม์เซลจั่วสองฟรี
มันตีทีเดียวตายเลย
เฮ้ยแข็งแกร่ง
ไม่ต้องจ่ายเกต
ตัวมันเริ่มก่อนหัวทิ่ม
ทิ่มตี
คอลงมาจั่วหนึ่งจากนั้นไซเอาเทคเอลโฟ
ตีแรง
ได้เลย
ตีหลายคีเกิน
เนีย ทิ้งมือหนึ่งใบทิ้ง
ได้เลย
ชิว
หยิบสองหยิบหนึ่ง
คนชอบดูอยู่คอสโม
สอง สองนี่เหรอ
เอาคนละไลน์เป็นไงบ้างตอนนี้
อืมไม่ได้
เก่งไหม โอเค
แรงแรง
แรงอยู่
ถ้าถ้าปิดมัน ล้วงใต้กองสามสามใบก่อนแล้วยิงหนึ่ง จ่ายได้ทำทำเทคนิคได้สูงสุดห้าครั้งถ้าทำครบห้าครั้งจะได้ทำทั้งหมดหกครั้ง
อืม หยิบสองใบนี้สองใบไปเก็บ
ก็จะล้วงสามเจอแม็กยิงแต่ถ้าจังหวะมึงเหี้ยๆแบบแม็กใต้กองอยู่สองใบแล้วโดน
ลง
นี่จ้า
ยิงสองเข่าเลย
หนึ่งเกต
ได้สาม
ค่อยเคลียร์
หนึ่ง
อ๋อเกตใช่ไหม
สอง
ฮะ
สาม
ลิงเกตใช่ไหม
มอนหนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือทิ้ง
ตัวลง
เป็นชอย
อ่า
แข็งแกร่งโอเค
เอาใช้
ยิงเป็นชอยเป็นเหลือง
มังกรปะ ข้าเป็นแดงอยู่อะ
ผมหัวทิ่มเลยเนี่ย
ไม่แล้วของแบด
ลงซ้ำที่เดิม
ฮะ
ของของแบด
องเด็ก
ไม่มีอะไรทั้งนั้น
No ฉันไม่มี
บอร์ดไม่แข็ง
ไหน
บอดไม่แข็ง
เวลหนึ่งตีตีหก
สี่สี่ขึ้นไปแล้ว
เชือดซักชั่น
หกพันเจ็ดพันฐานรับยิงสี่พันห้า
ใช่
เชี่ย
คอสตี
จบ
เฮ้ยแข็งแกร่ง
กาก
ช่วงไว้หนึ่งอ่อนแอ
ช่วงช่วงเวลสองก่อนเวลก็ไม่มีอะไร
อีละ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่ได้อะไรมาก
เฮ้ย
หรือว่ายังไม่ได้โดนซุยเซเทอร์เบต้า
ขอที่เธอจริงๆ
ไปที่สามแล้วมั้งเกิน
ดูเฉย
ซุยเซใส่
แล้วมั้งทำแล้วเปล่า
ซุยเซเป็นบอร์ด
ไม่มีนะครับไม่มี
ไม่ซุยเซมันตัว
ไม่มีเหรอ
ไม่มีครับไม่มีเลยใช่ไหม
ลงก่อนเวล
เออก็ใช่ก็ลง
ไม่สนสี
ได้ แอทแทก
มูฟ
ไม่ให้เปิดครบอ่ะของ
ขาด
จะเป็นพันเดียว
ของ
ไม่เป็นไรตีไปเลย
อ๋อมันมีแต่เวลอะไรด้วย
ขาดอย่างละใบอ่ะ
โอทิก้า
ตีสามตีเปิดหนึ่งเปิด
ขาด ขาดอย่างละใบหมดเลย
จัว
สองเปิด
รีโวทิก้
แล้วมันเป็นอาเฟสอ่ะ
สามหยิบหนึ่งใบขึ้นมือ
าไหน
สั่งไปแล้วเมื่อวาน
มีทางเดียวแหละนายต้องเล่าให้หมด
โดนทีเดียวแล้วก็ล่วงเพราะฉะนั้นหยิบใบนี้ก่อน
ฉันขอพูดบางอย่างลงที่รีโวทิก้า
ที่เหลือ แปะไว้
ได้เลย
มา
มันใต้กอง
จากนั้น
ขอเดิมพันด้วย
ใช่ไหมพี่
ไม่มันเลือกได้ว่าจะเอาแปะ
การโจมตีตรงนี้
อ๋อโอเค
บนหรือแปะล่าง
ยิง
เก่งมาก
แถบลุกจั่วหนึ่ง
อาเป็นยังไงรู้ป่ะ
อีละตีสองเปิดหนึ่งเปิด
ทิ้งครับทำให้
เหลือเจ็ด
สองเปิดสาม
ไม่โดนเทค รีโอทิก้าหายไปไหน
ผมเล่นได้
เมื่อกี้ภาพขาดไปตัดต่อลุยลุย
กูจำปัญญาอ่อนอยู่อะ
เปิดสามหยิบหนึ่งหยิบไปนี้ที่เหลือไป
ได้เลย
รีโวทิก้า
ใต้กอง
ได้อยู่ผมเล่นได้อยู่
กูใจแบบปัญญาอ่อนแบบ
ผ่านแล้ว
กูกูยังไม่ได้แก้เลย
ถึงจัว
จะรอดไหมเนี่ย
กูลืมใส่
ไม่คิดมากสิ
ไอ้
โอ้โห
ชาร์จ
ไอ้
ไม่คิดมากเลยกูโดนทีเดียว
จัว
ไก่ทิ้งหนึ่งเปิดสี่อะ
ตาย
ไล่
ไอ้จิกอีกอย่างตัวที่แล้วอันเดียวสีเหลืองอะสี
ขึ้นมาทิ้งจัวสอง
อ่า
สูตรอะ
อ๋อเออต้องใส่มันต้องเล็งเรื่อย
ใช่กูลืมใส่กูรู้ว่า
โดนทีเดียวตาย
ตอนพรุ่งนี้เด็กออกมา กูชูจูขุดหาไปนะแต่กูหาไม่
ชาร์จจั่ว
อันนี้
อืม
เจอ
ๆเนี่ยกูลืมตั้งแต่ตอนที่สั่ง
เกมอะไรเกมแรกเหรอ
เกมแรก
ไปแล้ว
สงสัยแล้วตัดจบไปที่เกมได้ก่อน
หมดแล้ว
กล่องกล่อง
เดี๋ยวคลิปมันยาวกูต้องไปผนวกกัน
แต่มันใบละสามสิบบาทตอนนี้แม่งแพง
รวมร่าง
ไม้มันใส่ในโต
เออ เออ เออ
เด็กอะไรมันเรียกเด็กอะไร
เอามาเล่นอะไรกันนี้ไว้
ไม่กล่อง
ชาร์จ
กล่องของแฮม
อะไรเอสจนแต้มขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่แล้ว
เนี่ยการ์ดไร้ประโยชน์สามใบในมือที่เหลือเหรอ
แต่กล่องห้าแปดแล้ว ลูก
ได้อยู่
ของฝากห้าถูกคีอีกาไอ้
ได้อยู่
มันอยู่ในเกตใบหนึ่งไงล่ะพี่
ไม่ใช่ ซีอ่ะ
เอาเปิดมา
ไม่ใช้กล่อง
กายกรรม
ไม่อยู่
กองหมดแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เดี๋ยวกูจะไปจ่ายเก้าสิบ
ได้ นี่หนึ่งเกตหนึ่งเลือด
เป็นเป็นเรียกว่าเป็นขาวแดงแล้วก็
นี่ไง Impact ที่ตามหา
เฮ้ย
ผมจะใส่ม่วงขาว
ถ้ามีการ์ดใบนี้แล้วก็
มันบัฟเฟตนอนอยู่
มันไม่มีอ่ะ
นะ
มันบัฟเฟตนอนอยู่
Finish him
ไม่เห็น
เฮ้ย
อันนี้หลังกล่องนี่
ไอเทมหมดเด็กอะเห็นไหม มันนะ ฉันไม่มีไอเทมเหลือแล้ว
ไม่ได้สั่ง
ลาก่อน
คลิปนี้อะไร
ไม่ใช่
เฮ้ย อะไรกัน
ไงล่ะแข็งแกร่งอย่างนี้ แบทเทิล
ฮะ
แบทเทิลอะ
เฮ้ย
เชื่อถ้าสั่งสองกล่อง
battle battle ถึงกะฮะ
ถ้ากดสองถุงนี้มันเท่าไหร่
ตี
กี่คิ
ที่ไทยได้ถูกกว่า
เพนสาม
ญี่ปุ่นมัน
แพงอ่ะ
เฮ้ย
แพงมันแพง
มีอะไรในโซบ้าง
มันมันจะได้เท่าไทยมันจะตกแพ็คละ
โอ้ โอ้มีปืน
สองร้อยเจ็ดสิบสองร้อยแปดสิบ
Sacrifice
เชี่ยเท่าๆกัน
เอ้ยมันมันจะแพ็คมันจะแพ็คละ
อากุเนีย
สองร้อยสามสิบถึงสองร้อยห้าสิบ
ว
นั่งตรงนี้
ก็พอๆกันแหละ
พอๆกันแต่ถ้าเกิดสมัยก่อนถ้าเป็นกล่อง
เอ อ
ต่อไปก็สองร้อย
โดนมีร้อยปะเนี่ย
เฮ้ยสามขี้
ถ้าจะได้แพ็คอะประมาณ
ดับเบิลนะ
เกือบ
yes sir
ร้อยห้า
โล่มังกรฟ้า
เอ้ยเอ้ยโล่อะโล่อะ
หนึ่งขี้
ตีที่
ไฟเตอร์
ไม่มาตีมัน
เตอร์ เอ้ย
โอ้ย
นะครับได้
ทำอะไรมาตีเท่าไหร่
ดูเอลมาสเตอร์มา
สองพัน
ตีเข้าตายจั่วหนึ่ง
มา
ปิ้ว
มีอะไรวิ่งตี
แต่ก็ยังไม่ได้เล่นกับมึงอยู่ดีดู
Final Phase
หืม
บัตเตอร์
ตายเปล่าตายเปล่าตายเปล่า
Final Phase เหรอ
อือฮึทำไรวะ
เออ Final Phase ทำอะไรเปล่า ทำอะไรเปล่า
เข้ามาไม่เข้า
เฮ้ยเข้ามาว่ะเอาไปเลย
ยิงเท่าไหร่วะเนี่ยเหี้ย
ยิงดิ
แต่ว่ากลับอยู่
ห้ามลดนะ
ยิงสี่ลดทอนได้ปะ
ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ห้ามลดห้ามลด
ไม่ได้ลดลงไม่ได้
เมื่อไหร่จะถาวรอ่ะ
อ๋อ
เพิ่มได้เพิ่มได้
ดีซัก
เฮ้ย
เอ้ย
ชั่น
ยูก่อนเราก็เทคเอากูนี้
ไป
ไม่ไม่ต้องโดนยิงก่อนดิ
เออใช่
จั่วสองก็โดนยิง
จั่วสองก่อน
เจ็ดเจ็ด แล้วก็ยิง
ก็โดนยิง
เดี๋ยวหนึ่ง
เออเหลือหนึ่ง
ปุ้ง
จากนั้นเทคอากเนีย
เกมบอลด้วย
ทิ้งการ์ด
ยังไม่ตอนนี้ยังสามใบจากทีดีด้วย
มังกรมิติหนึ่งใบ ทิ้งใบนี้
ต้องซื้อทีดีด้วย
เปิดสี่
เด็กเอา
สั่งมาแล้ว
ไม่เอาพอดี
เฮ้ ยเฮ้ยมีกลับหัวเลย
มาวันไหน
หนึ่งสองสามสี่
คนมาคนมาการ์ดป่ะ
เฮ้ยมาการ์ด
เดี๋ยวรอของมาก่อนแล้วก็ค่อยกลับบ้าน
มา ทำมาทันนะแต่ไม่น่าทัน
เฮ้ยเหลือหนึ่งวันเหลือหนึ่งยังไม่แพ้ยังไม่
อะไรไหมครับ
เปิดกดเปิดเอ็นเทิร์นเอ็นเทิร์น
แพ้
บีลอสกูไปแล้ว
เดี๋ยวนะ
ทำไมเด็กมันเพิ่มวะ
กดดิ
ทำไมเด็กมันเพิ่มวะ สองใบขึ้นมือสองใบเข้าเกตไม่เหรอ
เอ้ยส่งมาเข้าเกตโทษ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 
สั่งแค่ใบจาก
เด็กเหลือหนึ่ง
ไป
เหลือ
เด็กเพิ่มขึ้น
บีลอสบีลอส เอองงเลยแป๊บนึง
เป็นใบอีเวนต์สตรีมหนึ่ง
เฮ้ยเด็กเพิ่มขึ้น
เคาน์เตอร์เสียบปืนยิงหนึ่ง
เอ้ย ไม่มีอะดิ
ไม่มี
นะ มาเก็ตดีๆกัน เทิร์นรอ
เกียร์เคาน์เตอร์ยัดตัวจวน
ตกใจ
กูควรเป็นอีซูจินะแต่มึงไม่ใช่ตัวเนี้ย
Charge and draw
เกียร์กดเปิร์กแพ็กเกจ
มันคือหัวแรงมันควรเป็นหัวแรง
เออ
เดี๋ยวได้
อย่าทำอะไรเยอะดิพี่สยอง
ตามนี้ก็ได้อยากเล่น
มีการหยอก
คิดแป๊บ
เดี๋ยวของมาเดี๋ยวกูให้
เย้าเกิดขึ้น
คิดแป๊บคิดแป๊บ
เดี๋ยวของมาถึง พี่ถึงต้องเคลียร์ทีม
อ๋อไอสองใบตะแกไม่ใช่เกตมือแต่เขาเกตไปแล้ว
ได้เลยนะ
อ้าวอ้าวทำไมคุณ
ไอใบที่เอาขึ้นมือ
คุณทำแบบนี้ไม่นะ
ไม่ พลาดเองพลาดเอง
แล้วทำอะไรได้
บัดดี้ไฟมันมีสามในสองในสามเงี้ยครับ ตรงหลุมมีเด็กรีเวิร์สมีเทค
ใช่เพราะเป็นสองใบนี้ที่กูเลือก
เปิดสามหยิบหนึ่ง
นั่นไงใช่เลย
เอาหลุม
ตูม
เฮ้ยใบเดียว
ยิงหน่อย
ออกเปิดสอง
ใบเดียวก็เอา
ใบเดียวไป
โอเวอร์ไรขึ้นมือทั้งหมด
โอเคตอนกดยิงอ่ะเคาน์เตอร์ยัดตัวจวด
โจหนึ่ง
อย่าอย่าพยองดิ
ไหน
หยองดิ
โลโลสองใบวะโลสองใบ
อย่าหยองอย่าหยอง
หยองดิหยองดิ
อย่าพยองอย่าหยอง
โอ้เลือดเหลือ
เลือดเหลือห้า
โอ้โอเค
บาย
ไม
ได้เทคยิงทิ้งไปเลย่
อ้าวเหี้ย ไม่ใช่กดเปิดอะไรกัน เปิด
เฮ้ยเปิดไปแล้วไม่เหรอ
เฮ้ยเปิด
เปิดไปแล้ว
เออใช่ต้นเกมไม่ว่า
ตูม
ทีมรวมทีม
ตุ้ม
หุ่นสลาย
โอเค
โอเค
ดูมือแป๊บ
เฮ้ยฝั่งนี้สบายแล้ว
สองตัวของ
ทำอะไรก็ได้แล้วตามใจชอบสินะ
แถบชี้
ใช่
ใช่
ชีวิตมีความสุขจังเลย
ใช่ใช่ใช่ทำอะไรก็ได้
แม่งถึงคู่อย่างเงี้ย
ไม่แถบชี้นี่เลย
บวกอันนี้สามห้า
เนี่ยแหละมือเอสก็อย่างเงี้ยแหละชีวิต
ที่ตรงกลาง
ถือฮีโร่อะ
เดี๋ยวก็ชิน
รอท็อปดี
เฮ้ยไล่เวทเฮ้ย
นี่เหรอ
เฮ้ย
หยิบคอ คอลงมาชาร์จ
ปล่อย
ฮิว จัวหนึ่ง
หก
ฮิวสิบกูไปแล้ว
ไม่ใช่ว่ะคนละตัวโทษ
เฮ้ยหิวแล้ว
ไม่น่าเหมือนกันไซส์ ตัวไหน วัดสามพันสามพันห้า
โอ้โหโจทย์รัว
หลัง
เข้าแอตแทกครับ
เฉลย
ไอฮิว
หนึ่งเอ้ยสอง จั่ว
สอง
ๆโอ้ย
ไม่ลงนะ
สอง
หนึ่ง
จั่ว
โอ้ย
อันนี้มันถือว่ารีเวิร์สใช่ไหม
ไฟนอลเฟส
เอ้ยมันใหญ่ยิงบีมอ่ะ
เฮ้ย
ตูม
เอ้ย
อยากยิงบีม
แปลว่าเป็นนี้ล้ม
เอ้ย
ก็แปลว่าไม่เปิด
อ่าตูม
ขอยิงหน่อย
อยากยิง
อู้
ตาย
บีม
พี่จะบอกว่า
ก็เปิดอยู่ดีไม่ได้
แบกกันเต็มมือเลย
เอ้ยไปกันเว้ย
กูเตรียมไว้ให้มึงเต็มที่เลย
เดี๋ยวไป โอเคครับก็ขอบคุณมากครับ
เราทำ
ยิงบีมเหรอ